อยากจะให้รูปนะครับ สวยดูมีชีวิตชีวาขึ้น แบบนี้ไหมเพื่อนๆ ภายใน 1 คลิกเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือ after นะครับ ดู before นี่ครับ before แล้วก็นี่ครับ after นะครับ ฟิลเตอร์เดียวเปลี่ยนชีวิตสวยมากๆนะครับทำยังไงไปดูครับ เพื่อนๆ แอปที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้แอป Beauty Plus นะครับเพื่อนๆดูไอคอนตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ตามได้เลยนะครับ ใน iOS แล้วก็ Android มีนะครับ เพื่อนๆก็กดเปิดเลยครับ Beauty Plus นะครับ เปิดมาเพื่อนๆเจอหน้านี้นะครับ ถ้ามีโฆษณาก็ดูของเขาซะหน่อยนะครับ เขาจะมีนะครับตัวฟรีเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อก่อนอ่ะจะเสียเงินเยอะแต่ว่าหลังๆอ่ะเพิ่มตัวฟรีมาเพื่อดึงคนเข้ามาเล่นนะครับ เพื่อนๆไปที่ฟิลเตอร์ AI นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ครับฟิลเตอร์ AI กดเข้าไปครับปึ๊บ ทีนี้เพื่อนๆครับก็เลือกรูปภาพที่ต้องการขึ้นมาได้เลยนะครับ ผมเอารูปนี้ รอสักครู่นะครับ มันก็จะรันนะครับ ตัวอัตโนมัตินะครับ เป็นตัวนี้ครับ เหมือนความฝันนะครับ เพื่อนๆดูด้านล่างนะ เป็นภาพบุคคลแล้วก็เหมือนความฝันนะครับ ภาพก็จะถูกแต่งแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห before after นะครับ แม่แฟนผมผอมลงนะครับ เพราะ AI ตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเซฟให้ดูนะครับว่าเซฟได้หรือเปล่านะครับปึ๊บ ถ้าเซฟเสร็จแล้วนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ บันทึกของคุณนะครับ ไปดูกัน มาแล้วครับ ในอัลบั้มรูปมาแล้วนะครับ แต่ว่ามีลายน้ำนะครับ ลายน้ำเขาสวยดีเพื่อนๆ มีลายน้ำไม่เสียหายนะครับ ถ้าอยากจะไม่เอาก็ไปหาแอปลบเอาแล้วกันนะครับ แต่ผมว่ามีลายน้ำก็สวยดีนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ